ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สายพานนะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์เนาะ ที่เสียอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เมื่อกี้มันเสียงดังนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เราก็จะถอดตัวนี้ออกมานะครับ นะครับ เนี่ย ตรงนี้ เราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูการถอดกันเลยนะครับ เราได้ทำการถอดสายพานออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเพื่อให้แกะง่ายๆนะครับ ก็จะถอดน็อตตัวนี้กับตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ง้างตัวนี้ออก แล้วก็จะได้ถอดตัวนี้ แต่ตัวนี้เช็คดูแล้วครับ ตัวนี้เช็คดูแล้ว ตัวนี้หลวมนะครับ มันโยก ก็เลยเวลาเหวี่ยงอ่ะ ทำให้เกิด เวลาปั่นทำให้เกิดเสียงดังนะครับ มันโยกเนาะ ทำการถอดเลยครับ อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยครับ ทำคนเดียว <laughs> เนาะ ถือกล้องไปด้วย ถือกล้องไปด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ อาจจะลำบากหน่อย บางทีภาพอาจจะไม่ได้อยู่ หลุดโฟกัสไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ซ่อมด้วยตัวเองนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ หมุนน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ